สวัสดีครับมาแล้วนะครับวันนี้รอบพิเศษฮะ แก๊งหิวดึกรอบเที่ยงนะครับ <laughs> วันนี้แก๊งหิวดึกรอบเที่ยงนะครับอ่ะ วันนี้นะครับเป็นเพนเน่ครับ เพนเน่ของ Agnesi นะครับนี่เป็นเพนเน่ โฮวีตนะครับเพนเน่โฮโฮวีตนะครับใครมาแล้วทักทายได้นะครับสวัสดีครับ เพนเน่โฮวีตนะครับยี่ห้อ Agnesi นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครดูนะครับ <laughs> นะครับอ่ะแล้วก็ได้พอดีว่าได้อันนี้มานะฮะ เป็นอ่า น้ำน้ำสปาเกตตี้นะครับน้ำสปาเกตตี้ของ Agnesi เหมือนกันมันจะมีมะเขือฮะมีมะกอกมีอะไรนะหอมแดงนะครับนี่มีพาสลีย์ด้วยฮะนี่เขาจะเขียนไว้นะครับบอกว่ามีมะเขือเทศ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำ แปดจุดแปด มะกอกเขียว หกเปอร์เซ็นต์ มะเขือเทศ สี่จุดห้า น้องปันสวัสดีครับมะกอกดำ สามเปอร์เซ็นต์ น้ำมันมะกอก สองเปอร์เซ็นต์ หอมใหญ่ หนึ่งจุดห้า พาสลีย์ ศูนย์จุดสาม นะครับเขาเขียนว่าหอมใหญ่แต่นี่มันหอมแดงเนอะคุณดานิก้าบอกสวัสดีครับมันคืออะอะไรครับเนี่ยอ๋อวันนี้เป็น แก๊งหิวดึกเวอร์ชั่นอ่าหิวรอบกลางวันครับวันนี้เที่ยงเป๊ะเลยนะฮะวันนี้เป็นเนี่ยครับเพนเน่ ต้มต้มเพนเน่ฮะต้มเพนเน่อ่าอะไรอะไรนะโฮวีตอ่ะอุ้ยนิ่มแล้วนิ่มแล้ว โอเคนะฮะเดี๋ยวมันจะเละเกินไป พอแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเอาขึ้นนะครับพอดีต้มไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน นะครับต้มให้กำลังดีคุณเซฟสวัสดีครับบอกคุณเซฟบอกว่าวันนี้มาเที่ยงเลยอ่าพอดีกำลังต้มอยู่ฮะแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเราไลฟ์เลยดีกว่า <laughs> น้องน้องนัทสวัสดีครับน้องนัทบอกอะไรครับเนี่ยอ่าเป็นเพนเน่ครับเขาเรียกว่าเพนเน่เป็นพาสต้าชนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเส้นจะเป็นสปาเกตตี้เนาะถ้าเป็นแบบว่าเส้นหนาจะเป็นมักกะโรนีใช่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 ไหมฮะแล้วมันแบบอะไรนะมีฟูฟูชิลี่จะเป็นเส้นเกลียวนะฮะคุณเชนบอกพาสต้าใช่ครับเป็นพาสต้าประเภทหนึ่งนะครับเรียกว่าเพนเน่ครับผมอ่าไม่ใช่โปเต้นะเพนเน่นะฮะคุณดานิกาบอกว่าอย่างนี้นี่เองอ่าครับผม นะฮะ ที่ทราบเพราะว่าจริงๆก็ ก็รู้รู้จักแค่นี้ละแหละครับรู้จักฟูฟูชิลี่มันจะเป็นเส้นแบบเกลียวนะครับเพนเน่มันจะเป็นเส้นแบบเนี้ยนะครับสปาเกตตี้จะเป็นเส้นเล็กๆยาวๆมักกะโรนีจะเป็นเส้นข้อๆนะครับน้องปันบอกว่ากินข้าวเพิ่งเสร็จเลยอ้าวแปลว่าก็ไม่ได้ยั่วใครสิเนี่ยผมกินช้ากว่าคนอื่นใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยจะทำให้อ่าวันวันนี้จะทำสามสามจานนะฮะทำให้คุณพ่อกับคุณแม่ด้วยก็เลยเยอะเห็นไหมฮะมันจะเยอะหน่อยคุณเชนบอกว่าโปเต้ครับเกลียวๆ ไอ้เกลียวเกลียวเขาเรียกว่าอะไรว่าอะไรนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะฟูฟูชิลี่นะครับฟูฟูชิลี่ฟูซิลี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันจะมีอะไรนะอ่ามีเฟตตูชินี่อะไรประมาณนี้ต้องต้องถามน้องนัทบอกว่าอร่อยครับต้องถามอาจารย์เฟลฮะ <laughs> พอดีว่าอาจารย์เฟลเป็นมีเชื้อสายอิตาลีนะครับส่วนน้ำที่เหลือนะคุณเชนบอกว่าใช่ใช่ส่วนน้ำที่เหลือนะผมยังไม่ทิ้งดีกว่าเนี่ยครับผมเอาผมเอาหมูมาต้มก่อนเอ๊ะหรือเดี๋ยวถ้าต้มมันจะเละไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมเอาไว้ผัดดีกว่านะครับน้ำก็เอาทิ้งไปก่อนคุณเชนบอกว่ามันมีหลายเส้นอ่าใช่ครับนี่ฮะตั้งเตาเตาก็ค่อนข้างเก่าแล้วล่ะเกือบเกือบจะพังแล้วฮะอ่านะครับก็ใช้น้ำมันมะกอกฮะวันนี้วันนี้จะฝรั่งหน่อยฮะวันนี้จะฝรั่งหน่อยนะครับอ่าใส่น้ำมันมะกอกเดี๋ยวเราจะผัดหมูฮะน้องน้องน้องปันบอกสวัสดีคุณเชนด้วยอ่าสวัสดีทุกคนนะครับอ่าทำอาหารฝรั่งแต่ว่าสไตล์ไทยๆฮะคุณเชนบอกว่าสปาเกตตี้มีหลายชื่อนะครับใช่ฮะเอ่อต้องบอกว่าพาสต้าพาสต้ามีหลายชื่อนะครับอ่าพาสต้ามีมีหลายอย่างมันมีแบบไอ้ข้อเล็กๆที่เป็นรูปหอยก็เป็นอีกชื่อนึงนะไอ้ตัว A B C ก็เป็นอีกชื่อนึงล่าสุดผมไปเจอไอ้นี่มาฮะอย่างอย่างเนี้ยอย่างอย่างเนี้ยเขาเรียกว่ามักกะโรนีนะครับเอาเป็นข้อเล็กๆอย่างนี้อย่างนี้นะฮะนี่เจอแบบใหม่มาลายนะครับลายปราสาทดิสนีย์ <laughs> มีลายรองเท้าเจ้าหญิงดิสนีย์ฮะนี่ฮะเป็นพาสต้าไบโอดิสนีย์ princess เออแปลกมากแปลกมากนะครับแปลกมากเลยแต่ว่าตัวตัวนี้เนี่ยเขาเรียกเพนเพนเน่นะครับเพนเน่ไม่รู้กระทะร้อนไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมผัดผัดหมูก่อนอันนี้เป็นหมูที่ซื้อแช่แข็งไว้นะครับคุณเชนบอกว่าดิสนีย์ผมว่าทำซุปน่าจะดีอ่าเห็นด้วยนะครับติดติดกระทะแล้วฮะกระทะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมผัดผัดหมูให้สุกก่อนผัดหมูให้สุกก่อนแล้วเสาร์อาทิตย์ค่อยว่ากันไม่ใช่ครับ <laughs> ผัดหมูให้สุกก่อนนะฮะอ่า ทีแรกเมื่อกี้คิดว่าตั้งค่าผิดหรือเปล่าทำไมไม่มีใครมาดูเลยตอนนี้ดูอยู่เจ็ดท่านมีสองไลค์นะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปทำลอกเลียนแบบได้นะครับอ่านะครับอ่าใส่ น้ำมันเพิ่มนิดนึงนะฮะมันเป็นน้ำมันมะกอกแล้วกระทะมันไม่ค่อยดีฮะเทฟลอนมันจะพังแล้วนะครับคุณเชนบอกว่าปิดด้วยกะเพราเอ๊ะ <laughs> ไม่ใช่สิถ้าเป็นพวกเอ่ออาหาร ฝรั่งอย่างนี้มันต้องแบบอะไรนะพาสลีย์นะพาสลีย์แต่ว่า พอดีว่าในเนี้ย ในกระปุกเครื่องเครื่องปรุงอันเนี้ยครับในกระปุกอันนั้นอ่ะมันมีพาสลีย์อยู่แล้วอ่ะผมผัดหมู น่าจะ สุกระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมแยกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะผัดเป็นสามจาน นะครับอ่ะผมแยกหมูขึ้นมาก่อนเป็นสามส่วนนะครับจะจะไม่ใส่หมูเยอะจะไม่ใส่หมูเยอะนะครับ เพราะว่าผัดให้คุณพ่อกับคุณแม่ทาน ด้วยนะครับนี่แบ่งเป็นสามส่วนใส่ หมูแค่นี้พอเขาเรียกว่าอะไรนะวิญญาณหมู <laughs> ใส่ ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอันนี้ฮะนี่เราจะเน้นเราจะเน้น มักกะโรนีเวลาเปิดอันเนี้ยถ้าเปิดไม่ออกใช่ไหมครับไอ้ขอบเนี้ย ให้เอาช้อนเคาะ ไอ้พวกนี้นะครับถึงแม้มันจะบอกว่าไม่ต้องแช่เย็นแต่ถ้าเปิดแล้วเปิดแล้วต้องแช่เย็นแล้วเวลาตักให้เอาช้อนใหม่ นะครับอ่าเมื่อกี้ผมใช้ช้อนเก่าผมไปเปลี่ยนช้อนก่อน มันร้อนมันร้อนไปอ่ะนี่ครับ อ่าเปิดง่ายเลยนะครับ นี่ผมก็กะว่าเอ๊จะเท่าไหร่ดีนะ จะเท่าไหร่ดีนะ ปกติแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่คนกินนะครับแล้วแต่สูตรว่าอยากใส่น้อยเยอะ เท่าไหร่อ่ะผมใส่ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ไข่ด้วย ผมจะใส่ไข่ด้วยนี้ปิดใส่อย่างนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผัดเพิ่ม อ่ะอุ้ยหอมหอมมะเขือนะครับหอมมะเขือ ผมจะใส่ไข่ลงไปผัดด้วยนะครับบางคนอาจสงสัยว่าทำไมไม่ตอกลงไปเลยเพราะว่า จากประสบการณ์ฮะ บางบางทีเจอไข่เน่านะครับมันตอกไปแล้วมัน พังทั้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 งกระทะครับก็เลยต้องตอกแยกเอาไว้ก่อนเช็คไข่ก่อนว่ามันดีไหมแล้วค่อยผัดครับ ผมก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โห พ่อครัวหัวป่ามาจากไหนนะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ <laughs> ก็แบบว่าทำมั่วๆครับ นี่ คุณเชนบอกว่าพ่อครัวทำเองไม่ใช่ครับ <laughs> ผมก็ทำมั่วๆไปเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ มันเริ่มเป็นแบบไอ้นี่แล้วนะครับ นี่ จริงๆเนี่ยเราจะเอาแบบว่าทำเป็นน้ำราดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า ผมใส่ครึ่งเดียว เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันกินไม่ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมันจะกลบรสชาติมะเขือไป อันนี้ อันนี้ใครเห็นอาจจะแบบว่า เฮ้ย ใส่ไข่มาทำไมวะ อะไรอย่างงี้ใช่ใช่ไหมครับ แต่เป็นความชอบส่วนตัว เป็นความชอบส่วนตัวฮะ ผมก็เนี่ยคนไข่ลงไปด้วยนะครับ อ่า คุณเชนบอกว่าใช่ <laughs> เป็นความชอบส่วนตัวฮะ นี่ไข่ผมก็จะทำให้มันติดกระทะหน่อย เพราะว่ามันจะได้เป็นก้อนๆ แล้วก็แบบมีกลิ่น มีกลิ่นของไข่นิดนึงนะฮะ นี่ เอาให้มันแบบว่าเหมือนแบบจะไม่ไหม้หน่อย อ่า แล้วก็คลุกเข้าไปนะครับ คลุก คลุกเข้าไปกับนี้ อ่า นะครับ นี่ ขูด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 กระทะไป ขูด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 กระทะไป อ่า มันจะได้ไม่ไหม้นะครับ อ่า โอเค นะฮะ นี่ฮะ มันก็จะเป็นไข่ก้อนๆแล้วนะครับ อย่าใส่เยอะไป แล้วก็เอาเพนนี่ฮะ ใส่ลงไป ตามที่อยากกินฮะ อยากกินเท่าไหร่ก็ใส่ไป อ่า อันนี้ อันนี้ของคุณพ่อนะครับ คุณพ่อกินไม่เยอะ นี่ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย <laughs> ก็เยอะ ก็เยอะอยู่นะ อ่า เนี่ยครับ มันยังมีมะกอกดำด้วยนะครับ อ่า นี่ผัดลงไปฮะ นี่ บอกตามตรงไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ต้องชิมนะครับ ต้องชิม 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 ไฟแรงไปลดไฟฮะ เดี๋ยวกระทะไหม้ นี่ครับ แค่ลงมาคลุกเฉยๆ จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าให้ตักราดก็พอนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะราดปิดท้าย ผมจะราดปิดท้าย ผมจะใช้ส้อมนะครับ อ่า ไหนชิมซิ ความเด้งของเส้นนะครับ อืม ยังแข็งไปนิดนึง แต่ว่าโอเคอยู่นะฮะ แข็ง แข็งไปหน่อย เพราะฉะนั้นผมจะเติมน้ำแล้วผัดต่อนะครับ อ่ะ มัน คุณช่าง วี ไอ พี สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้เป็นผัดเพนเน่ฮะ นี่เติมน้ำ เติมน้ำกินลงไป เพราะว่าเส้นมันยังแข็งอยู่หน่อยนะครับ อยากให้เส้นมันนุ่มลงอีกนะครับ อ่าคุณช่างบอก อ้าว ค้าง <laughs> นะครับ อ่ะ ผมก็จะผัดต่ออีกนิดนึงนะครับ มันจะได้นุ่มๆ มันจะได้นุ่มๆนะฮะ เติมน้ำเพื่อให้มันนุ่มนะฮะ นี่ มันจะจืดนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใส่เกลือนะฮะ จริงๆมีเกลือชมพูด้วย แต่ว่าเกลือชมพูมันเค็มมากนะครับ เพราะฉะนั้นจะเติมเกลือปรุงทิพย์ธรรมดาเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเติมเกลือลงไปนิดนึง อ่าเดี๋ยวจะเติมเกลือลงไปนิดนึงเป็นมีกระปุกเกลืออยู่ครับ นี่ฮะกระปุกเกลือปรุงทิพย์ใส่หน่อยใส่หน่อย ครับนิดเดียวแทบไม่เห็นเลย มันแทบแทบจะไม่ลงไปไปเลยฮะ <laughs> ใส่น้อยมาก อ่าจริงๆถ้าอยากจะให้มันนุ่มนะเอาฝา เอาฝามาปิดนะครับเอาฝาฝามาปิดแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะจำเป็น นะครับอ่าโอเค น่าจะได้แล้วมั้งน่าจะได้แล้วมั้งดูมันสภาพแบบว่ามันนุ่มๆแล้วนะฮะลองชิมดูอีกอันหนึ่ง อืมได้แล้วครับ จืดไปนิดนึง ด้วยความที่มันเป็นไอ้นี่เนาะ มันเป็นโฮลวีตนะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะปิดท้ายด้วย ราดไอ้ ซอสลงไปข้างบนนะครับราดซอสลงไปข้างบนนิดนึง นี่ฮะ เยอะนะเยอะนะเออเยอะฮะ นี่พอดีชามนะครับนี่แบ่งสามส่วนพอดีชาม นี่ครับอ่าเดี๋ยวที่เหลือไว้ผัดต่อ นะครับอ่านี่ฮะนี่ ราดซอสมะเขือเข้มข้นฮะลงไป ทำง่ายมากทำง่ายมาก มีอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค เรียบร้อย หวานกรอบหอมอร่อยนะฮะวันนี้ก็ไปเท่านี้สั้นๆ นะครับนี่ฮะเพนเน่ทำง่ายมากนะครับใช้นี่ฮะ เพนเน่ยี่ห้อ Agnesi นะครับเป็นโฮลวีตนะครับแล้วก็ไอ้ขวดนี้ฮะ นี่ซุโกะอาเล โอลีฟไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> อิตาลีนะครับนี่ฮะเออมันจะก็อย่างที่บอกมันจะมีมะเขือมีหอมมี มะกอกมีพาสลีย์อะไรประมาณนี้ครับอ่าประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบายเดี๋ยวไปทำอีกสองจานนะฮะ น้องตังๆสวัสดีครับน้องตังๆมาช้าไปนิดนึงไปแล้วนะฮะบ๊ายบายครับผมขอให้อิ่มอร่อยแล้วก็มีความสุขทุกวันนะครับน้องนัทบ๊ายบายสวัสดีครับ